สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel ค่ะ ปรับไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าหัวเรือลากเป็นหัวเรือไม้มาลำเดียวนะคะท่านผู้ชม มาแบบหัวฟัดหัวเหวี่ยง <laughs> ด้านบนเรือโป๊ะก็มี เขาเรียกอะไรท่านผู้ ดูแลเรือเนาะ โอ้ยลมแรงมากค่ะ แรงมากเลยค่ะ เรือโป๊ะนี่มีปัญหากับกระแสลมนะคะท่านผู้ชม วิ่งทวนกระแสน้ำและก็ทวนกระแสลมด้วย มาหัวเรือ หัวเรือลากเป็นเรือไม้นะคะท่านผู้ชม ทั้งแกว่งทั้งเอียงหัวฟัดหัวเหวี่ยงแต่ยังไม่เห็นเรือตรงท้ายนะคะ มีเรือตรงท้ายไหม พี่กัปตันก็ขับไปหันหน้าหันหลังไปนะคะ เพราะว่า ลมแรงค่ะท่านผู้ชม โอ้ เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะคะ ลมแรงกระแสลมแรงนี่เรือโป๊ะสีเรือโป๊ะยาวๆนะคะท่านผู้ชม มีโครงเหล็กมาน่าจะเป็นเรือบรรทุกไม่บรรทุกข้าวสารกับน้ำตาลนะคะ ถ้ามีโครงเหล็กแบบนี้เนาะ สีเรือโป๊ะยาวๆ วิถีชีวิตชาวเรือค่ะ เห็นไหมคะ ซักผ้า โอ้ไม่มีเรือตรงท้ายท่านผู้ชมตุ้มยังไม่เห็นเรือตรงท้ายเลยนะ ลำบากนะคะ กระแสลมแรงแบบนี้ไม่มีเรือตรงท้ายนี่ลำบากมากเลยค่ะ ฝีมือฝีมือของพี่ กัปตันนะคะ ต้องไปแบบเร็วๆ <laughs> ไม่มีเรือตรงท้ายจริงๆท่านผู้ชม สี่เรือโป๊กก็หัวเรือไม้ โอ้โหขบวนยาวๆนะคะ ลมแรงมาก เรือโป๊นี่ไม่ค่อยถูกกับกระแสลมนะคะ กระแสน้ำก็ยังพอเอาอยู่ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ด้านหน้าเป็นโค้งหัวแหลมนะคะท่านผู้ชมตำบลท่าวาสุกีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จุดนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ขบวนเรือจุดนี้วิ่งมุ่งหน้าไปป่าโมกอ่างทองนะคะ ทวนทั้งกระแสน้ำทวนทั้งกระแสลม แต่อุปสรรคตอนนี้คือกระแสลมมากกว่านะคะ แรงจริง หน้าหนาวเนาะ สู้ๆนะคะ ทุกท่าน สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ วิ่งไปดูแล้ว ว้าว สไลด์โค้งนะคะ โค้งหัวแหลม สไลด์โค้งมาแล้วค่ะ เยี่ยม ฝีมือฝีมือพี่กัปตันนะคะ ขบวนสี่เรือโป๊ะนี่ไม่ไม่ใช่ตื้น สั้นๆเลยนะคะท่านผู้ชมสี่เรือโป๊ะยาวๆนะคะ โอ้โห ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ <laughs> ตุ้มส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเรือไปไกลมากแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ ลมก็แรงดูน้ำนะคะ น้ำนี่เป็นคลื่นขึ้นเพราะลมนะคะ ไปแล้วนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่ตุ้มหน่อยนะคะ ช่อง YouTube เล็กๆ เพื่อรอการพัฒนานะคะ ไปแล้วค่ะ ลมแรงค่ะ ลมแรง ขอบคุณมากๆนะคะท่านผู้ชม